หลายจังหวัดในภาคอีสานตอนกลางและตอนล่างเวลานี้กำลังเฝ้าระวังกับน้ำท่วมนะคะหลังจากระดับน้ำในแม่น้ำมูลจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญแต่ว่าบางจุดในจังหวัดยโสธรนั้นกลับส่งผลดีนะคะเพราะว่าพนังกั้นน้ำขาดจากปริมาณน้ำจำนวนมากทำให้น้ำที่ท่วมขังตอนบนระบายลงสู่พื้นที่ตอนล่างลำเซบายค่ะ ภาพมุมสูงทำให้เห็นมวลน้ำจากลำเซบายไหลทะลักข้ามแนวพนังกั้นน้ำที่บ้านปักแฮดตำบลนาคำอำเภอคำเขื่อนแก้วจังหวัดยโสธรค่ะเพราะว่าถูกกระแสน้ำกัดเซาะจนพนังกั้นน้ำขาดเป็นแผลยาวประมาณ ยี่สิบ เมตรซึ่งจากการตรวจสอบบริเวณนี้พบว่าน้ำเอ่อล้นพนังและไหลบ่าหลากลงสู่ทุ่งรับน้ำด้านล่าง นายจักรินทร์ประเสริฐสุวรรณผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่เจ็ดอุบลราชธานีบอกว่าพนังกั้นน้ำจุดที่ขาดไม่ได้ส่งผลกระทบต่อชุมชนหรือหมู่บ้านเพราะว่าน้ำที่ท่วมทุ่งจะไหลลงสู่ลำเซบายและยังส่งผลดีค่ะเป็นการช่วยระบายน้ำที่ท่วมทุ่งทางตอนเหนือทั้งในเขตยโสธรและอำนาจเจริญให้ลดลงอย่างรวดเร็วชาวบ้านบอกว่าไม่ต้องการให้อุดหรือว่าไปปิดจุดที่พนังขาดนะคะเพราะว่าถ้าอุดอาจจะทำให้ปริมาณน้ำทางตอนบนท่วมสูงขึ้นและอาจจะกระทบกับชุมชนค่ะ
ค่ะถ้าไปดูที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะเจ้าหน้าที่โครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลุ่มน้ำชีและเซบายตอนล่างปักธงแดงหน้าเขื่อนธาตุน้อยเปิดประตูระบายน้ำทั้งแปดบานนะคะเป็นการเร่งระบายน้ำออกจากตำบลธาตุน้อยและตำบลสหธาตุรวมไปถึงพื้นที่ใกล้เคียงในอำเภอเขื่องในด้วยนะคะระบายน้ำที่เอ่อล้นไหลท่วมพื้นที่ที่นาของชาวบ้านนับหมื่นไร่ค่ะ
สำหรับเขื่อนธาตุน้อยเป็นเขื่อนที่รับน้ำชีมาจากจังหวัดยโสธรนะคะปริมาณน้ำเกินระดับกักเก็บร้อยละหนึ่งร้อยห้าสิบหกของความจุดังนั้นต้องเร่งระบายน้ำลงสู่แม่น้ำมูลวันละ เก้าสิบแปด ล้านลูกบาศก์เมตรค่ะเพื่อลดผลกระทบกับพื้นที่ทางตอนบนส่วนระดับน้ำแม่น้ำมูลวันนี้วัดที่สถานีวัดน้ำ เอ็ม เจ็ด สะพานเสรีประชาธิปไตยนะคะระดับน้ำสูงขึ้นอีก สิบเอ็ด เซนติเมตรและพบว่าน้ำเริ่มล้นตลิ่งตามจุดฟันหลอในฝั่งเขตเทศบาลเมืองวารินชำราบแล้วก็ไหลท่วมชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำแล้วค่ะ